กลับมากันอีกแล้วครับกับ Son of the Forest แล้วก็ตอนนี้กูหนาวไอ้เพื่อนกูหนาว
อืมตายไปไป
โซดาคุณภาพแก้ทั้งเรื่องกระหายและแก้ทั้งเรื่องความง่วง
อ่า อันไหนแก้ความงัวได้บ้าง
ไม่มีอันนั้นเป็นกรรมพันธุ์มึงเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่
โอ้
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อ
โอ้
เป็นเป็น
ใจร้าย
ถาวรเออเป็นถาวร
โอ้มันด่าทั้งโคตรเลยเหี้ย
กูไม่ใช่กูไม่ตั้งใจ
ด่าทีด่าทั้งบ้านเลย
กู กูจะใช้คำว่าถาวรใช้หาคำว่าถาวรไม่เจอ เอาแล้วมึงยิงอันนั้นใส่กูใช่ไหมเนี่ย
เอา แต่เลือกรู้ได้ไงโอ้
เออ
เออคนป่านี่หว่า อ่าเออในยาอะไรวะ
อะไรก็ตามหอกเข้าที่หน้าทีเดียวก็เรียบร้อยหมดแล้ว ยกเว้นไอ้นี่
โอ้
โอ้โหกระเด็น
ควับเลย
โอ้โหเออแล้วมึงตีกูทำไม ไอ้
ทำดี
อย่าสับมันเอา
โอเค หายใจสะดวกไหมเพื่อน
อ่าทำไมวะมันมีอะไรเกิดขึ้น
อ่าเทพ
โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้เราฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ
โพไซดอน
ไปเอามาจากไหนเยอะ
ไม่ จังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขนาดนี้เลย
เ
เมื่อกี้โคตร
ก็
อ
เราสู้กันสามสี่ตัวนะทำไมมันกองกัน
ก็ อย่างว่าแหละนะเราไม่ได้ตั้งใจมาหาคนตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมซีซั่นที่สองของ The Forest เราสหายสี่คนลบหนึ่งที่แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้หนึ่งตัวต้องมาเผชิญกับหน้าหนาวในป่าของเผ่ากินคนพวกเขาจะรอดไปได้หรือเปล่า เผ่ากินคนจะรอดไปได้หรือเปล่า <laughs> จะต้องพูดอย่างนี้ มาลุ้นกัน
เออ
แล้วทำไมข้างๆนี่มีเต็นท์เราอ่ะ เราเคยมาแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
อ๋อนี่มันแม่น้ำแรกที่ว่ามึงพากูวิ่ง
อ๋อจำได้
อ๋อ
ไอ้ณหน้าทอง มันอยู่มันอยู่บ้านปะเนี่ย
มันยังอยู่กันปะวะ
อ่ะรอบนี้เออยังอยู่อยู่ว่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง สั่นดึกดึกดึกเลยนะ
เล่นกีตาร์อะไรนั้น
อันนี้อันนี้สั่นเพราะว่าหนาวหรือว่าอะไรเพื่อน
ชาวเข้า
เฮ้ยเอา
มันใช้โอเวอร์โซไอ้เหี้ย
จำพวกกูได้เปล่า
เย็ด
จำพวกกูได้เปล่า
เอ้า
เอา
รอบนี้กูมาแบบครบ
ช็อต
เอ้าไม่หยุดด้วยไม่หยุดด้วย
เครื่อง ช่วยกันยิงมาหน่อยแล้ว
อ่ะ
เอ้า
ผิดปืนผิดปืน
คนละปืน
อันนี้ช็อตนึกหนาว
กูกูว่าน่าจะสองอย่างแหละเฮ้ยลุกมาหน่อยดิเพื่อน โอเคมามามาอันนี้เฉย เออเว้ยแต่ปืนสตันการโกงดีว่ะ
เอ้ามันไม่ทำอะไรเลยเว้ย
เรียบร้อยเลย อ๋อสตันการก็คือสตัน
นิ่งนิ่ง
ลบ
ยาวๆไปเลย เออ
เอาลงขึ้น เอออะไรตก
อ้าว
ตาย
ตายเลย
ทำอะไรตกเมื่อกี้
ไอไอพวกบูลลี่
อ่ะเนี่ยกระเป๋า
ไอ
เออ
ไอพวกอันธพาลแล้วมันไม่ปิดเครื่องยนต์เรือให้ก่อนด้วยนะเสียงโคตรดังเลย
อยากได้หนังสือโป๊อะ
ไหน
อยู่อะไรกับพวกมึงแล้วแบบโอ้ห่อเหี่ยวเหลือเกิน
เอา ซี โฟร์ ไปแทนไหม
เป็นโรงป้ามึงเดี๋ยวก็บึ้มไปบ้านในเฮียนั่นหรอก
<laughs> เออพูดแล้วคิดถึงว่ะอ่า flashback กลับไปดูแป๊บหนึ่งดีกว่า
แล้วบ้านบ้านกู จากไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่มดแม่มดออกมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
เตรียมน้ำข้าวสารเสก
โอ้นั่นนั่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพอดีเลยกำลังมองหาหนูทดลองพอดีเลยตาเองอยู่นิ่งๆ
ไหนวะ เขาให้กลัวไม่ใช่ไหมวะ
อยู่นิ่งๆเออนั่นแหละเอาละก็ คุณคือ สัตว์ทดลองหนึ่งในรายแรกๆเลยนะจ๊ะต้องรู้สึกภูมิใจ
เหี้ย โอ้ยอยากเผาเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้อยากชั่วเลย
กูรู้สึกเหมือนโดนมองแรงอ่ะมึงคนดูมองกูแรง เอาล่ะตามมาตอนนี้เลยละกันครับผมเมื่อกี้พอผมไปประจนภัยมานิดหน่อยแล้วก็ได้ปืนกลับมาแล้วซึ่งผมจะลองเอาไปให้เวอร์จิเนียดูตามที่มีคน request มาแต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดนางทำหายอีกผมจะไม่ให้อภัยนางแล้วอ๋อแล้วก็เออพวกมึงมีแขกมาเยือนว่ะ
ตีหน้ายังอยู่ เด็กสมบูรณ์เหรอ
อ่าพวกปาร์ตี้มาน่ะ
มันดับแล้วใช่ไหม
แล้วมันไปพานส้วมไอเต้อีกแล้ว
ทุบกูไม่ใช่ช่วง
กูหามันตีแต่ส้วมนี่แหละ แหมลูกค้ามึงถ้าเก็บห้าบาทนี่รวยเลยเนี่ยบอกตามตรงเลย
แล้วกับดักกูก็มีตรงนี้นะแต่มัน
มึงต้องมึงต้องไปเปิดแถวบขสอ่ะ
เฮ้ยมันตัวสีฟ้า
โอ้โหอะไรเด้งออกจากบ้านมึงวะเมื่อกี้ ทางนี้ทางนี้พอมึงเหยียบกับดักสิให้
ใครก็ทำร้ายบ้านเพื่อนกูไม่ได้นอกจากพวกกูเองเว้ย
เออ มันไปยังเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
นะอีกตัวหนึ่ง เผาอยู่ น่าตีแล้วไฟไหม้บ้านเพื่อน
เอา
อ่าใครสับ เออ
กูขอโทษ
ขาตายกูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กูโดนอีกแล้ว
เมื่อ เมื่อกี้อะไรหลุด
กูกูมีอะไรอยากลอง เอ้าไอ้โจตายแล้ว
กูตีไอ้ตัวนี้
เออ
โอเคเรียบร้อยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขาตายกูเลยบ้านกูเป็นรูเลย
ไอไอที่ตีอ่ะไม่เคยโดนไอตัวนี้เลยโดนแต่เพื่อนทั้งนั้น
ชุบกูด้วย
กูไม่ได้ตีโดนเพื่อนกูตีโดนบ้านไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงเลิกเถียงดิ
บ้านเป็นรูเลย
มีหน้าต่างเห็นไหมทำหน้าต่างให้เนี่ยเพื่อน ดูดิ
กู
ใจดีเนาะ
ส้วมมันต้องมีหน้าต่างเอาไว้ระบายอากาศตอนขี้
กูทำบ้านคลิป
อ๋อเออใช่ไหม
เออ
กับ กับดักนี่ควรจะวางไว้แบบ
มึงอึดอัดตายห่า
จ้วมเหรอจ้วมเหรอ
หน้าตรงนี้
ไอ้เหี้ยไฟดูด
มันแค่บั๊กมั้งเกมนี้ก็บั๊กปกตินี่
อืมบัคทีใช่
เฮ้ย ฟ้าผ่า
ไหนครับ
เรียบร้อย
ไอ้โปกตาย
นวดโอ้
อ๋อฝนเข้าบ้านดีกว่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เข้าด้วยเข้าด้วยเอออย่างนี้แหละจังหวะนี้แหละได้ใช้แล้วส้วมเนี่ย
เขาส้วมเนี่ย
อ๋อลืมไปข้างบนมันมีรูนี่หว่า
โอ้ยชิบหายไม่ช่วยเรื่องเสียงเลยแล้วทำมาทำไมเนี่ยเรียบร้อยเซฟนอน
พอไอ้อูดไม่กดก็จะไปเริ่มใหม่แต่แรกเว้ยมันไปอยู่ตรงชายหาด
นอน
กดแล้วเด้
กูยังไม่กดเลย
โอเคโอ้ฝนเบาพอดีเลย
เออ
เออ
อุ้ยแล้วพื้นเปียก
เออหาย
โอ้
หายน้ำแข็งแล้ว
โอ
หายแล้ว
้
ขอบใจสำหรับปลานะเว้ย
งดงาม เพิ่งรู้เนี่ยว่าแบบพื้นเปียกมันสวยงามขนาดนี้โลกใบนี้
เอ๊ ชอบแบบเวลาพื้นเปียกแล้วแบบมีคนนอนตายตรงพื้นเนี่ยสวยงาม
พัง
นานี้เอ่อ
แปลกแปลก แปลกแปลก
ว่าอันนี้มึงโรคจิตเองแล้วไหนฟุกเพื่อนกูคิดว่ากูน่าจะได้ทางออกของการขนส่งไม้แล้วแหละสักครู่
ทำไมวะ ไม่เจออะไร
อัจฉริยะกำลังรีเสิร์ชให้อยู่
ไงเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่อ้าว
อะไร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 
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย Dog Dog and Cat มึงเคยดูว่า
มึงรีบกลับมา
Dog and Cat อ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่กำลังไปน้อง
มึงเคยดู Dog and Cat ป่ะไอตัวที่มันแบบหมากับแมวอ่ะ
วีรบุรุษมาแล้ว อย่าฆ่ามันก่อนกู
เออ
ตีกัน
เห็นนะกูจะดูกูจะคอนเทนต์
อี
อะไรวะ
อีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โห ตัวอะไรวะโอ้โห
Dog and Cat ไงเราอยู่ในการ์ตูนเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห ใครไปปล่อยอะไรหลุดมาเนี่ย โอ้โหน่าเกลียดที่หมายเลยโอ
อีกูโคตรน่าเกลียดเล้ย
เออถ้ามันมาโดนกับดักไปไงวะต่อต่อมันนี่มา
เออกับดักกับดักกับดักมานี่มานี่มาตรงส้วมนี่เร็ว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 
สวมดี
เฮ้ย เฮ้ย
ข้างหลังก็ได้ข้างหลังก็ได้ข้างหลังกว้างกว่า
เฮ้ยไม่ต้องตามก
ตรงนี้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 ตรงนีู้ เอา
เอา
เอาเอามันข้ามกับดักมาง่ายๆโง่ๆเลย
เน็ต
เฮ้ยอะไรลอย
อ้าว
อะไร
แตก
บ้าน
อีฆ่ามัน
มึง
ล่วงล่วง
เผาน่าจะได้ผลที่สุดแหละ อ๋อไม่ลูกปืนมั้ง
เออ
นี่
กูต้องยิงหัวไหนเนี่ย ฆ่ามัน
เดียว
อิว อิ
เออ
ว
เออ
เดี๋ยวขอยาหน่อย
ตัวนี้กากว่ะมันตีไม่ค่อยโดนเราเลย
ตัวนี้เนื้อมันจะเป็นไงวะอยากลองชิมว่ะ
ตายแล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมีตูดด้วย
เฮ้ยพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตูดมันก่อนเนี่ยตัวเนี้ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังเนี่ยเขียวๆเนี่ย
แล้วตูดใช้ร่วม
เออ
ถ้ามันขี้มันจะขี้รถหลังตัวเองเลยวะ
น่าจะอย่างนั้นแหละ
สามสอง
สามสองหนึ่ง
อ้าวไป
รวบ
สวัสดีเควินอย่าตกใจนะว่าพวกกูทำอะไรกันไอ้ฟุกมึงจะเอาตรงนี้ไหมเนี่ยกูสร้างบ้านมึงให้คืนแล้วเนี่ยบ้านต้นไม้น่ะนะ
ไหนไหนกินกินกิน
กินป้างอ่ะหมายถึงบ้านต้นไม้ตรงนู้นอุ้ยนก
อ๋อ ไม่เอาเว้ยบ้านต้นไม้กูไม่อยากอยู่บนต้นไม้เว้ย
เออ แล้วกูก็เสียเวลาสร้างแล้วก็ขโมยไม้ตั้งนาน เอาออกก็ได้วะ
ไม่ปลามันไม่อยู่ในปล่องเลยวะ
โอ้ โอเค ตัดทีเรียบร้อยเลย
ทำบ้านพังแล้ว
เอากูจะเอาอยู่เด็
เอาใช่ไหมมึง
นี่แน่ให้ไอ้เหี้ยส่งถึงที่กูทำพังแล้ว
เอาใช่ไหม
จะเอาไหมเนี่ยฮะกูส่งถึงที่เลยนั่นแหละแม่งรอให้กูฟันให้พังก่อนแล้วมาก็เอาเออเราจะยังทำอะไรไม่ได้ตราบใดที่ไม่มีปืน
กู
zipline ซึ่งปืนนั้นสามารถหาได้หลังจากที่เราไป ถ้ำเนี่ยถ้ำถัดไปนั่นแหละเอาล่ะฉะนั้นภารกิจวันนี้เราจะทำอย่าง
หาพวก หา
ไป
อื่นต่อไม่ได้เพราะจะเสียเวลาชิบหายเรื่องขนไม้เราต้องไปในถ้ำนั่นก่อนไปพร้อมยัง
อ่ามาเตรียมเสบียงก่อนก็ได้นะปลาเพียบเลยเนี่ย
แล้ว ก็นึงควักเสบียงไปก่อน แต่แต่ปลาอันที่สองจากจากขวากูไม่เอานะ
ไหน
อ่ะ
<laughs> เอ๊ะกูจะจะร้องไห้ในที่สุด พวกมึงก็กินอย่างอื่นนอกจากคนแล้วไอ้เหี้ย
มันก็เลิกกินคนแล้ว
ไม่มันไม่ไง
เออไม่ใช่ว่าไม่
อ๋อ
มันไม่
ไม่ใช่ว่าไม่ไม่กินไม่กินแขนอะไรที่มันไหม้อะ
มัน
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีเนื้ออีกแบบหนึ่งให้กินนะเผื่อมึงจะเบื่อเนื้อคนแล้วไอ้มังคุด
เออไม่
โอ้โหโคตรแดงมาเลย
<laughs>
กู กู
แหม
ตอนนี้
กูได้กินกูได้กินมาเลย
Dry age ไอ้น้อง
ใจ
ได้
เห็นมาเขียวนะ
ได้เอด
กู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 ว่า dry ที่แบบ D I E D ใช่ไหม
โอเคพร้อมแล้วเป้าหมายของเราก็คือตรงภูเขาใหญ่ๆเลยเราต้องไปหาถ้ำตรงบริเวณนั้น
โอ้โห
ประเด็นคือถ้ำนะไม่ใช่อย่างอื่น ไปไม่มีหินหรือว่าอะไรทั้งนั้นกูว่าอย่างเดียวที่น่าจะรู้ก็คือน่าจะเป็นแบบถ้าไม่จุดเขียวก็จุดม่วงเลยตรงภูเขาเรารู้แค่นี้
ทำหรอ
อ๋อ
ไป
อืม
น่าจะเขียวไปเขียวก่อนแล้วกันพุ่งไปเขียว
เกม ไปถ้าเกิดเจอกวางก็ฝากล่าด้วย แต่อย่างน้อยรอบนี้แม่มก็ สภาพอากาศถือว่าเป็นใจ
เหมาะเหมาะ
ดูดีกว่าตอนหิมะตกเยอะเลยกูบอกตามตรง
ไอจุดเขียวกลมๆอ้วนๆใช่ไหม
กลมๆก็พอ
เอาล่ะ
อยาก
จุดมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไงข้างบนไง
โอ้ติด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 ละ ติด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 
ไงมันมันต้องเราเราต้องเอาไอ้นั่นลงมา ขวดอะไรเนี่ย
ต้องอ้อมไปข้างบน
โมโลทอฟเหรอ
อ๋อน่าจะน่าจะไอตัวนั้นแหละที่อยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ต้องเอามันลงมาปะเราต่อตัวสี่คนนี้เราต่อตัวให้
เออ
ไม่ไม่
เหมือนไอ้ไอ้หมากับแมวนั่นไงที่เราเจอไอ้ dog and cat อ่ะ
ถ้าธนูยิงแป๊บนึงนะ อ้าวลืม
เราเรา เราต้องห้อยแบบมัน
ลืมเดี๋ยว
อ๋อ
ทำไมลูกธนูกูไม่
งั้น งั้นเริ่มที่มึงก่อนเลย
ไม่ได้ว่ะต้องไปปลดข้างบนหรือเปล่าเอ้ยได้เช
เฮ้ย เอ๊
นี่ไง
ด
เรียกกูฮอกอาย
ได้ จี พี เอส
เย้
ไม่ไม่เอ๊ะได้ไฟฉายแล้วเอ๊
locator มา
เย้
ขายเว้
ะ
แล้ว จี พี เอส Locator ซะด้วยแบบสีม่วงเป็นไงแล้ว
ไฟฉายเปิดไงอ่ะ
ชมชมกูชมกูทุกคนชมกู
โอ้ไฟฉาย
เออไฟฉายเปิดไงอะ
ไฟฉายเปิดไงปะ
ชมมา ชมมาไอ้ชิบภูมิใจมาชมชมกูมา
ไฟฉายเปิดไง ไฟฉายเปิดไงอะ
นั่นเด็ก
เอ้ยเปิดเปิดไฟฉายได้ปะ
ชมชม
ต้องใส่
ชมกูหน่อย
อ๋อต้องใส่แบตเตอรี่ก่อน
อ๋อใส่แบตก่อนใช่ปะโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
ชม กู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 ยิงกูยิงล่วงเลยนะเว้ย
อ๋อเนี่ยเออว่ะใส่แบบ
เออใช่ไหม
เออ
เออใช่
กูกูกูยิงโดน
เลขสามป่ะ
เลข
เออเออ
สามใช่ป่ะ
สี่
ไว้เลขไว้เลขสามก็ได้
สี่
เออ
มืดแล้วมืดแล้วรีบเข้า
หาทำไม่เจอ หาทางขึ้นไม่เจอเลยแหละ
อู้มันหลอกเราอ่ะ มันหลอกเรา
อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว โหแต่ป่าตรงนี้ทำไมมันดู
น่ากลัวจังวะ
น่ากลัว ต้นไม้กับพุ่มไม้มันเยอะ
อยู่แถวนี้แหละ
ให้เรามาอยู่สัก สักสอง อี พี อ่ะตรงนี้จะเกลี้ยงเลย
เดี๋ยว
เออจริง เออลงตรงนี้แล้วกัน นี่ถ้ำอยู่ตรงนี้เอ้ยละอะไรอ่ะข้างหน้า
เฮ้ย
อะไรวะ
คนบูชาเหรอ
อะไรวะ
อ๋อนี่เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
อ๋อคนโอ้ยกูก็
ที่มันที่มันขุด
อุ้ยนี่หนัง
ตกใจหมดนึกว่าอะไร
ดินใช่ปะ
หนังหนังสติ๊กด้วยมีหนังสติ๊กด้วย
แปลกๆ
โอ
เช้ด
เออ
หนังสติ๊กแบบจริงจังนี่หว่า
เอาไปล่านกดีกว่า
นี่แล้วแบบมันทำเป็น simulate คนถือคบเพลิงเข้าไปข้างในด้วย
เออหนังสติ๊กอยู่ไหนวะ
ตัวคนหนึ่งในสามคน
หนังสติ๊กอยู่ตัวกลางอ่ะ
อันนี้เจอละ
สร้างเต็นท์ save ก่อนไหม
อ่า
เออ
เออเออ
แต่กูหาป้า
save แล้ว
ป๊าด
save ละ
โอเค save ละ
พวกมึงหันมาดูรอบๆตอนมืด
อู้
โอ้มืดตึ๊บเลย save
ไม่เห็น
น่ากลัวยังวะ
save save
เชี่ยอะไรเลย แล้วแบบเอาคบเพลิงออกนะแล้วถือแค่ไฟฉาย ปิดคบเพลิงถือแค่ไฟฉาย
เออ
ไม่กับเกมผี
เกมนี้มัน จะเข้าทำกันทั้งนี่อ่ะหรือว่านี่เราเช้ากันฮะ
โอ้ เข้าไปเลยเข้าไปเลยถ้ำก็คือถ้ำ
เข้าเลยเดี๋ยวก็ภาพ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เอาเดอร์กินได้อีก
โอ้ยแม่งเอ้ยค้างคาวอีกแล้ว
เออ
เอาเดอร์กินได้อีกรู้ไหม
ไปเข้าไป
ไปลุย
เอาเดอร์กินได้อีก
เอาละไปเข้ายัดกันไปพร้อมกันเลย
บุ๊ก
โอ้มืดตึ๊บเลย
รวมตัว
บุ๊กโอ้โหแหลกชิบหายเลย
โอ้ โอ้โหขา
โอ้โหเสียงใครร้องวะ
เข้ามาปุ๊บก็อันนี้เลย
เข้ามาก็ได้ยินเสียงร้องเลย
แล้วพวกมึงจะมาตัดใจกูจะ
เอาติดกัน
ใครอยู่ข้างหน้าเดินไปก่อน
เข้ามา เข้ามาก็ได้ยินเสียงร้องเลยเมื่อกี้นี่
ทำไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว
เสียงใครร้องวะ
เออ ขอไอ้นี่ก่อนใส่เกราะซะหน่อย
พวกมึงได้ยินเหมือนกูหรือเปล่าเมื่อกี้เสียงร้องอะ
เออตอนเข้า
เออ
เข้ามาแม่งร้อง
โป๊ะ มันหนึ่งในสี่คนนี่แหละไอ้แม่งเหยียบตีนกันเมื่อกี้
มันกะจะให้เราใช้ zipline ไปแน่เลยอะกูว่าไม่ใช่
ว่าน่าจะใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไงสาย zipline นี่ไง
เอาแต่เรายังไม่มี
กูคิดว่ากูพาพวกมึงมาผิดถ้ำว่ะ
ชุดป่าอีกแล้ว
โอ้ นี่ไงเรามีเนื้อกินแล้วเนื้ออีลาโคตร่เนี่ย
อา กูไม่ผิดไอ้โจ้เป็นคนพานำทางไอ้โจ้ผิดมันมันมันบอกว่าทางนี้ถูก
ไปมา
หวาน
มึง
ขวานกูหิว
มา
ก็นำไปวะ
เลือดเลยวะ ขวานกูหิวเลือดเลยวะ
ก็ไปมาไอ้เหี้ยนี่
กู
กูไม่อยากออกคนแรกอะ
กูยัดใส่สักเม็ดดี
กูง่วงแล้วอ่ะ
กูอ้วงแล้ว
มันตีใครออกมาซ้อนเร็วแท้กูขยับไม่ได้
ไอ้โปกไอ้โปก
นอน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 
แม่น้ำห้าแฉกนั่นนั่นข้างล่างนั่นเราตรงไปตามแม่น้ำเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยกวางกูตกใจเฮ้ยไม่ใช่กวาง
โอ้ โห กวางจะเหี้ยละ
กวางป้ามึงไงมันวิ่ง
กวาง
มันวิ่งหนีไอ้นี่มาเองไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยเออ
โอ้ โห ไอ โอ้ไม่ใช่กวางด้วยไอ้พวกตัวขาวๆแต่แม่งวิ่งสี่ขา ข้างหลังข้างหลัง
เมื่อกี้มีเมื่อกี้กวางจริงๆมีกวางเออ
ทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ
มันไม่ได้ลุมมันไม่โดนลุมตี
กู กูเพิ่งลุกเมื่อกี้ ตาย
ไอ้เหี้ยนี่อู้บ่อยวะ
เออกูยังรู้ไม่เสร็จ
มึงเป็น มึง
เอ้า
เลย
มึงเป็นอะไรกับกู
ขยันนอนกันเหลือเกินพวกมึงนี่
เออกูเพิ่งตื่นไอ้เหี้ยเอามันออกจากตรงนี้ดิ
โอเคสอเดี๋ยวเตรียมล้มอีกรอบ
เออนั่นจบ
โอ้ตายสิตายเออไปไป
เออ ไปดิ
น้ำ
เอา
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไป
ไอตัวเล็กตัวนู้นมันไม่เห็นแล้วพวกกูทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่า
ยังจะมาคุยอีก
หิวแป๊บนึงหาอะไรกินก่อน
เอาลิงกระโดดใส่กู
เอ้ย
เออ
แดก
เออกูเพิ่งลุก
เข้าใจเข้าใจความรู้สึกกูยัง
รอบที่ห้าแล้วเนี่ย
เข้าใจความรู้สึกกูยัง
เออบินไป ไปตอนเช้าไหม
ว่างั้นแหละ
นอนนอนมันนอนไม่ได้เดี๋ยวถ้าไอ้นั่นอยู่ใกล้
นอน
โอ้ยลิงเปรตเป็นตัวปัญหาอีก
เอ้า
ลองลองดูลองดูกดละ
กูจะ กูจะทักเควินเลยแม่งวิ่งไปโคตรเร็วเลย
ถ้าเควินวิ่ง
อ่ะลองนอนนอน นั่นไงกูว่าละไอ้เชี่ยลิง
นั่นไง
เสียเวลากูมึงอยู่ไหนฮะ
อยู่ไหนวะ ไงไงมันร้องให้รู้เลยหลังหลังหลังโยหลัง
โอ้โห หลับเลยกู
ระวังเต็นท์พังระวังเต็นท์พังอย่าใกล้เต็นท์
เออเออเออ
เออ
โอเคนอนได้ละ มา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 
กดละ
กดละ
กูหามุมกดไม่ได้
กดละ
เดี๋ยว โอเค
กดแล้ว
อ่า
เออ
อ่า
อืม
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อืม